โอเคทุกคนซื้อสมาร์ทโฟนราคาประหยัดระหว่าง Pixel เก้า เอ กับ iPhone 16e เผยกลยุทธ์ลดต้นทุนครับ แลกกับฟีเจอร์บางอย่าง และการเปิดตัว Manus เอ ไอ เอเจนต์อัตโนมัติจากจีน ที่ท้าทายขีดจำกัดของปัญญาประดิษฐ์ ChatGPT Plus ปรับปรุงการใช้งานด้วยการเพิ่มตัวนับการใช้งาน แสดงข้อจำกัดของ Deep Research และ จี พี ที สี่จุดห้า อย่างชัดเจนทำให้ผู้ใช้สามารถจัดการทรัพยากรของตนเอง ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การเปรียบเทียบและการพัฒนาเหล่านี้สะท้อนถึงการแข่งขันที่เข้มข้นในตลาดเทคโนโลยี นวัตกรรมที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ และความพยายามในการมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้แก่ผู้ใช้ ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น เช่นเคยครับเพื่อนๆ ผมขอเวลา ห้า วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ Pixel เก้า เอ และ iPhone 16e คือตัวเลือกราคาเบาๆจาก Google และ Apple Pixel เก้า เอ ราคาถูกกว่า iPhone 16e อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญครับ ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาท แถมยังได้ฟีเจอร์ เอ ไอ และสเปคหลายอย่างมาจากรุ่นพี่ Pixel เก้า ด้วยนะ นี่เป็นการชนกันตรงๆของ สอง รุ่นนี้ iPhone 16e ที่วางขายแล้วก็มาแนวเดียวกับ Pixel เก้า เอ คือใช้ฟีเจอร์หลักๆในราคาที่ย่อมเยากว่า เราเคยเห็น iPhone 16e เทียบกับมือถือระดับกลางของ OnePlus มาแล้ว แต่ที่เด็ดจริงๆ มันอยู่ที่รายละเอียดและสเปคความสามารถต่างๆ ซึ่งเราจะไปเจาะลึกกันต่อไป คำถามสำคัญคือรุ่นไหนจะคุ้มค่ากว่ากัน ทั้งสองรุ่นตั้งเป้าจะมอบประสบการณ์ระดับพรีเมียมในราคาที่ไม่แรง ให้มองข้ามเรื่องราคาเปิดตัวไปก่อนครับ ลองมองถึงความคุ้มค่าในระยะยาว ทั้งประสิทธิภาพและการอัปเดตซอฟต์แวร์ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดต่างๆที่จะพูดถึงกันต่อไปนี้กันครับ มีความคล้ายคลึงกันอย่างมากระหว่างดีไซน์ของ iPhone 16e และ Pixel เก้า เอ ทั้งสองรุ่นมีขอบแบน หน้าจอแบน และขอบโค้งมน ทำให้ดูทันสมัย แนวทางการออกแบบที่คล้ายคลึงกันนี้น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับ Pixel และมันดูทันสมัยมากขึ้น ขนาดที่ใกล้เคียงกันทำให้ดูคล้ายกัน สิ่งที่ Pixel เก้า เอ แตกต่างจากรุ่นเรือธงคือ ไม่มีกรอบกล้องนูนออกมาแล้ว การออกแบบนี้ทำให้ Pixel เก้า เอ ดูเหมือน iPhone 16e มากขึ้น ด้านหน้าทั้งสองรุ่นแตกต่างกัน ความแตกต่างทำให้ด้านหลังของมือถือราคาประหยัดของ Google ดูสะอาดตาและคล่องตัวมากขึ้น iPhone 16e มีรอยบากครับ ส่วน Pixel เก้า เอ ใช้การเจาะรูกลมๆสำหรับกล้องหน้า Pixel เก้า เอ หนักกว่าเล็กน้อยครับเมื่อเทียบกับ iPhone 16e แถมมีให้เลือกถึง สี่ สี มากกว่า iPhone 16e ที่มีแค่สีขาวกับดำ Pixel เก้า เอ มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดสาม นิ้ว ความละเอียด สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล รองรับอัตรา refresh แบบปรับได้ระหว่าง หกสิบ เฮิรตซ์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และมีความสว่างสูงสุด สองพันเจ็ดร้อย นิต ในความสว่างปกติ หนึ่งพันแปดร้อย นิต ทำให้มองเห็นได้ชัดเจนในสภาพแสงต่างๆ ค่อนข้างน่าประทับใจมาก ในทางกลับกัน iPhone 16e มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาดเล็กกว่า คือ หกจุดหนึ่ง นิ้ว แม้ความละเอียดจะใกล้เคียงกันมากที่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พิกเซล แต่มีอัตรา refresh คงที่ หกสิบ เฮิรตซ์เท่านั้น นอกจากนี้ความสว่างสูงสุดยังต่ำกว่าอย่างเห็นได้ชัด โดยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นิต และความสว่างปกติ แปดร้อย นิต ในข้อนี้ สิบหกอี น่าจะด้อยกว่า ถ้าดูตามสเปคแล้ว Pixel เก้า เอ ดูเหมือนจะมีข้อได้เปรียบชัดเจนในด้านของคุณภาพการแสดงผล ทั้งสว่างกว่า ใหญ่กว่า และรองรับอัตรา refresh ที่สูงกว่า สามารถปรับได้อีกต่างหาก ปัจจัยเหล่านี้ช่วยให้ประสบการณ์ใช้งานที่ราบรื่นและสวยงามยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม การใช้งานจริงอาจจะได้ผลลัพธ์แตกต่างกันครับ เรามาดูที่ประสิทธิภาพกัน ทั้ง iPhone 16e และ Pixel 9a ใช้ชิปที่พบในรุ่นเรือธงของแต่ละค่ายครับ สิบหก อี ใช้ Apple เอ สิบแปด ตัดคอ จี พี ยู ออกไป หนึ่ง คอ ในขณะที่ Pixel 9a ใช้ชิป Tensor จี สี่ ของ Google ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน Pixel เก้า ทั้งคู่มี RAM แปด กิก แม้ว่าคะแนน Benchmark ของ Pixel 9a โดยเฉพาะจะยังไม่มีออกมา แต่คะแนนของ Pixel เก้า ก็ใช้เปรียบเทียบได้ เพราะใช้ชิปตัวเดียวกัน Pixel เก้า ทำคะแนน Single Core ได้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด และ Multi Core ได้ สี่พันหกสิบ ใน Geekbench นะครับ นี่เป็นตัวเลขที่ดีสำหรับสิ่งที่มันเป็น อย่างไรก็ตาม iPhone 16e แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่สูงกว่าอย่างมาก ด้วยคะแนน Benchmark สองพันเจ็ดร้อยหก ใน Single Core และ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ใน Multi Core นี่แสดงให้เห็นว่า โปรเซสเซอร์ เอ สิบแปด มีประสิทธิภาพในระยะยาวที่มากกว่า มันเร็วมากพอสำหรับการใช้งานส่วนใหญ่ ที่ผู้ใช้จะต้องรันบนโทรศัพท์เครื่องนี้
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
iPhone 16e มีกล้องหลังตัวเดียว สี่สิบแปด ล้าน ซึ่งแตกต่างจากมือถือหลาย ๆ รุ่นที่มีกล้องหลายตัว การออกแบบเซ็นเซอร์ของ Apple ให้ความสำคัญกับการรับแสง มุ่งไปที่การถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น วิธีการที่คล่องตัวนี้ตรงกันข้ามกับระบบตระกูลกล้องของ Pixel 9a ครับ เราต้องมาดูมันในการใช้งานจริง ในทางกลับกัน Pixel 9a มีเลนส์มุมกว้าง สี่สิบแปด ล้าน f หนึ่งจุดเจ็ด และเซ็นเซอร์ Ultra Wide สิบสาม ล้าน f สองจุดสอง การกำหนดค่ากล้องคู่ให้ความคล่องตัวมากขึ้นสำหรับการถ่ายภาพประเภทต่างๆ รูรับแสงที่กว้างขึ้นของเลนส์หลัก อาจจะเป็นประโยชน์ในสถานที่ที่มีแสงน้อย และนี่คือสิ่งที่ต้องพิจารณา ทั้งสองรุ่นสามารถถ่ายวิดีโอ สี่ เค ที่ สามสิบ หรือ หกสิบ เฟรมต่อวินาที iPhone 16e มีตัวเลือกสำหรับ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า เฟรมต่อวินาทีด้วย อุปกรณ์ทั้งสองมีคุณสมบัติการแก้ไขภาพที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ท้ายสุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลเกี่ยวกับรูปแบบและการประมวลผลภาพด้วยนะครับ Google ใส่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์มาใน Pixel 9a และเคลมว่าจะใช้งานได้นานกว่า สามสิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง นี่แสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญกับความทนทาน ตอบสนองผู้ใช้ที่ให้ความสำคัญกับการใช้งานด้วยแบตเตอรี่ตลอดทั้งวัน นี่ฟังดูดีมากนะครับ หากมันตรงกับการใช้งานจริง ในขณะเดียวกัน Apple ก็ใส่แบตเตอรี่ขนาด สี่พันสี่ มิลลิแอมป์มาใน iPhone 16e บริษัทอ้างว่ามันให้แบตเตอรี่ที่ยาวนานที่สุดในบรรดา iPhone ทั้งหมด โดยให้ดูวิดีโอแบบออฟไลน์ได้นานถึง ยี่สิบหก ชั่วโมง หรือสตรีมวิดีโอได้นาน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง นี่ก็น่าสนใจมากเช่นกัน ตามที่ Apple ระบุไว้ครับ แต่แบตเตอรี่ก็มีขนาดเล็กกว่า การทดสอบ iPhone 16e ของ พี ซี Max ให้ผลลัพธ์ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบเก้า นาที ในการทดสอบแบตเตอรี่ ยังไม่มีการทดสอบ Pixel 9a ครับ แม้ว่าโทรศัพท์ทั้งสองรุ่นจะเน้นเรื่องอายุการใช้งานแบตเตอรี่ แต่รูปแบบการใช้งานจริง จะเป็นตัวกำหนดว่าอุปกรณ์ใดทำงานได้ดีกว่า ในด้านนี้ Pixel ก็มีข้อได้เปรียบนะครับ Google Pixel 9a ที่จะวางขายในเดือนเมษายน มีราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สำหรับรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ซึ่งถูกกว่าราคาเริ่มต้นของ iPhone 16e ถึงประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญ เป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาท และถูกกว่า Pixel เก้า รุ่นเรือธงถึง สามร้อย เหรียญครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเลย เก้า เอ มุ่งไปที่ความคุ้มค่า ด้วยการประนีประนอมที่ดีระหว่างฟีเจอร์และราคา แม้ว่าราคาจะถูกกว่า แต่ Pixel 9a ยังคงมีฟีเจอร์หลายอย่างจาก Pixel เก้า รวมถึงชิป Tensor จี สี่ อย่างไรก็ตาม มีการยืนยันแล้วว่า เก้าเอ จะไม่มีความสามารถด้าน เอ ไอ ที่สำคัญบางอย่างเมื่อเปิดตัว ข้อจำกัดนี้ทำให้แตกต่างจากพี่น้องที่มีราคาแพงกว่า และมีเหตุผลนะครับ เหตุที่ฟีเจอร์ เอ ไอ เหล่านี้หายไปคือแรมขนาด แปด กิกของ Pixel 9a เมื่อเทียบกับแรม สิบสอง กิกของ Pixel เก้า และแรม สิบหก กิกของ Pixel เก้า Pro ความจุแรมที่ลดลงนี้จำกัดความสามารถของอุปกรณ์ในการรัน เอ ไอ บางรุ่น ส่งผลให้ประสบการณ์ใช้งานมีฟีเจอร์น้อยลง แล้วเรามาดูกันต่อครับว่ามันเป็นยังไง Pixel 9a จะใช้โมเดล Gemini Nano หนึ่งจุดศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส ซึ่งเล็กพิเศษครับ นี่คือโมเดล เอ ไอ ที่เบาที่สุดของ Google ซึ่งเป็นรุ่นที่รันบน Pixel แปด ในทางตรงกันข้าม Pixel เก้า Series ที่เหลือทั้งหมด ใช้โมเดล Gemini Nano เอ็กซ์ เอส ตัวเล็กครับ อัปเกรดแบบเต็มรูปแบบ แรมขนาด แปด กิกะไบต์ใน Pixel 9a ไม่เพียงพอที่จะรันโมเดล Gemini เอ ไอ ที่ใหญ่กว่าในเบื้องหลัง โมเดล เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส จึงยังเป็นข้อความเท่านั้น ข้อจำกัดนี้หมายความว่าคุณสมบัติบางอย่างที่ต้องอาศัยการประมวลผลภาพในเบื้องหลัง เช่น Pixel Screenshot จะไม่ได้รับการสนับสนุน ข่าวนี้น่าสนใจมากครับ คุณสมบัติอย่าง Call Note ซึ่งใช้การวิเคราะห์เสียงสำหรับสรุปบทสนทนาทางโทรศัพท์ด้วย เอ ไอ บนอุปกรณ์ ก็จะไม่มีให้ใช้งานเช่นกัน แอป Recorder ยังคงทำงานได้ เนื่องจากใช้วิธีการถอดเสียงก่อน อย่างไรก็ตาม ช่องว่างระหว่าง Pixel เรือธงและ Pixel ราคาประหยัดกำลังกว้างขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขอบเขตด้าน เอ ไอ ครับ เรามาดู เอ ไอ จากเจ้าอื่นกันบ้าง Butterfly Effect สตาร์ทอัพจากจีน เปิดตัว Manus เอ ไอ เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันยี่สิบห้า นี่คือเอเจนต์ เอ ไอ ที่ทำงานเองได้เต็มรูปแบบครับ ซึ่งแตกต่างจากโมเดลสร้างข้อความแบบดั้งเดิมอย่าง ChatGPT ตรงที่ Manus ได้รับการออกแบบมาให้คิด ทำ และดำเนินการต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง โดยที่มนุษย์แทบไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว นี่แสดงถึงความก้าวหน้าครั้งสำคัญในความสามารถด้าน เอ ไอ Manus เป็นการเปลี่ยนผ่านจากโมเดล เอ ไอ ที่ตอบสนองต่อคำสั่ง ไปสู่ระบบที่สามารถดำเนินการที่ซับซ้อนได้ด้วยตัวเอง ผลกระทบของมันครอบคลุมอุตสาหกรรมต่างๆ ตั้งแต่การเงินไปจนถึงทรัพยากรบุคคลและเทคโนโลยี ความเป็นอิสระนี้ในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับอนาคตของ เอ ไอ และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ความแตกต่างที่สำคัญระหว่าง Manus กับ เอ ไอ แบบดั้งเดิม อยู่ที่ความสามารถในการทำงานซับซ้อนได้โดยอัตโนมัติ มันตัดสินใจดำเนินการตามคำสั่ง และส่งมอบผลลัพธ์โดยไม่จำเป็นต้องมีมนุษย์ป้อนข้อมูลทีละขั้นตอน สิ่งนี้ตรงกันข้ามกับ ChatGPT ซึ่งอาศัยแบบจำลองภาษาขนาดใหญ่เพียงแบบเดียว เพื่อตอบสนองต่อ input ของผู้ใช้ และมันน่าสนใจมาก Manus ใช้สถาปัตยกรรมแบบหลายเอเจนต์ โดย แอล แอล เอ็ม ร่วมกันจาก Anthropic และ Alibaba เพื่อตีความคำสั่งของผู้ใช้ โดยโมเดลเหล่านี้ประมวลผลคำขอ สร้างแผน และที่สำคัญคือดำเนินการตามแผนเหล่านั้นโดยใช้เครื่องมืออัตโนมัติ เช่น เครื่องมือดึงข้อมูลเว็บไซต์ และตัวประมวลผลข้อมูล การรวมตัวกันนี้ทำให้ Manus มีข้อได้เปรียบที่ไม่เหมือนใครเมื่อเทียบกับคู่แข่ง โมเดลแบบไฮบริดนี้ทำให้ Manus ไม่เพียงแต่สร้างข้อความเท่านั้น แต่ยังดำเนินการตามข้อความนั้นในสภาพแวดล้อมจริงได้ด้วย ตัวอย่างเช่น สร้างเว็บไซต์ การวิเคราะห์หุ้น และการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคล ยกตัวอย่างครับ การวางแผนวันหยุด สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจาก เอ ไอ แบบดั้งเดิม เวทมนต์ที่แท้จริงอยู่ในรายละเอียดนะ หัวใจหลักของ Manus คือเอเจนต์ผู้ดำเนินการกลาง ที่ประสานงานเอเจนต์ย่อยต่างๆ เอเจนต์เหล่านี้จะจัดการแต่ละอย่าง เช่น การดึงข้อมูลเว็บไซต์ การประมวลผลข้อมูล และการเขียนโค้ด เฟรมเวิร์กนี้ช่วยให้ Manus แบ่งขั้นตอนการทำงานที่ซับซ้อนออกไปจากการจัดการได้ ดำเนินการโดยอัตโนมัติ ไม่มีการกำกับดูแลของมนุษย์ มันน่าประทับใจนะครับ แต่ก็น่ากลัวอยู่นะ เรามาดูคู่แข่งอย่าง ChatGPT ที่มีทั้งแบบฟรีและแบบพรีเมียม โดยระดับ Plus เริ่มต้นที่ ยี่สิบ เหรียญหรือประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาท และ Pro สองร้อย เหรียญเริ่มต้นที่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน ให้ฟีเจอร์ที่ดีกว่าและข้อจำกัดน้อยกว่า ผู้ใช้ Pro จะได้รับประโยชน์สูงสุด รวมถึงการเข้าถึง เอ ไอ ใหม่ๆก่อนใคร เช่น ChatGPT Operator และ Deep Research คุณสมบัติที่ทำให้แตกต่างจากเครื่องมือ เอ ไอ อื่นๆ Openai ได้ขยาย Deep Research ไปยังการสมัครสมาชิก Plus ที่ถูกกว่า แม้จะมีข้อความจำกัดก็ตาม นอกจากนี้ จี พี ที สี่จุดห้า รุ่นใหม่ ยังมีให้สำหรับผู้ใช้ระดับพรีเมียมอย่างเต็มที่ แต่อีกครั้งครับ ผู้ใช้ Plus จะต้องเผชิญกับข้อจำกัดในการใช้งานนะ โชคดีที่ Openai ได้ใช้วิธีการติดตามข้อจำกัดเหล่านี้ และเขาจะบอกเรา ผู้ใช้สามารถตรวจสอบการใช้งาน Deep Research และ จี พี ที สี่จุดห้า ได้อย่างง่ายดายภายใต้ Interface ChatGPT ครับ Pop-up จะปรากฏเหนือตัวสร้างข้อความ ระบุจำนวนรายงาน Deep Research ที่เหลืออยู่ และการ ChatGPT สี่จุดห้า สิ่งนี้ทำให้เกิดความโปร่งใสและการควบคุมการใช้ทรัพยากรได้มากขึ้น การวางเมาส์เหนือปุ่ม Deep Research ยังแสดงการใช้งานได้อีกด้วย Pop-up ภายในอินเทอร์เฟซ ChatGPT จะแสดงจำนวน ChatGPT สี่จุดห้า ที่เหลืออยู่สำหรับผู้ที่ใช้ Plus ที่สามารถใช้ต่อได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีครับ จะช่วยในการจัดการทรัพยากรที่มีจำกัดได้ดีขึ้น Pop-up ยังมีตัวเลือกในการอัปเกรดสำหรับ ChatGPT Pro ด้วยนะ โดยนั้นถึงประโยชน์ของระดับที่สูงกว่า เราสามารถจัดการและติดตามการใช้งานได้ Pop-up เป็นวิธีที่สะดวกในการติดตามการใช้งานครับ อย่างไรก็ตาม ไม่มีคุณสมบัติเฉพาะตัวเช่นการนับ Deep Research เพื่อแสดงข้อมูลที่เหลืออยู่โดยไม่ต้องเริ่มแชทจำนวนการตอบกลับน่าจะหมายถึงการแชทที่แตกต่างกันกับ เอ ไอ มากกว่าการตอบกลับแต่ละรายการ และนี่เป็นของใหม่ การแสดงขีดจำกัดแบบนี้เป็นการเพิ่มล่าสุดในอินเทอร์เฟซของผู้ใช้ ChatGPT การสำรวจและการใช้งานเพิ่มเติม จะช่วยให้เราเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น ว่าข้อจำกัดเหล่านี้ถูกนำไปใช้และจัดการอย่างไร ฟังก์ชันการทำงานอาจพัฒนาไปเมื่อ Openai ปรับปรุงข้อเสนอบริการ และรวบรวมความคิดเห็นของผู้ใช้สำคัญที่สุดครับ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ ทั้งหมดที่เล่ามาครับ สรุปก็คือ Pixel เก้า เอ และ iPhone 16e คือตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดสมาร์ทโฟนราคาประหยัด โดยมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป การเลือกก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคล และระบบ Ecosystem ที่ใช้งาน Manus ai แสดงถึงความก้าวหน้าสำคัญของ เอ ไอ ที่มีความเป็นอิสระมากขึ้น แม้จะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นและมีข้อจำกัด แต่ประตูก็เปิดสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในการใช้งานปัญญาประดิษฐ์ในอนาคตครับ การปรับปรุง ChatGPT Plus แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการสร้างสมดุล ระหว่างฟีเจอร์ขั้นสูงกับข้อจำกัดในการใช้งาน การพัฒนาเหล่านี้บ่งบอกถึงทิศทางของเทคโนโลยีที่เน้นความคุ้มค่า เอ ไอ ที่ฉลาดขึ้น และการใช้งานที่โปร่งใสมากขึ้นในอนาคตครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ